สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพิมพ์ก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ เพราะว่า พิมพ์ก็ มีสิ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะ ก็คือที่บ้านพิมพ์นะคะ ก็ตอนนี้พิมพ์กำลังจะปลูกดอกดาวเรืองนะคะ จะปลูกให้ ยาวจากประตูบ้านจนจะมาถึงหน้าบ้านเลยนะคะแต่ตอนนี้พิมพ์ก็ปลูกไปได้ประมาณสัก 40% ได้มั้งคะ เพราะว่า ตอนนี้ก็อากาศแจ่มมากแล้วก็ร้อนมากๆเลยนะคะ ต้นดอกคูณนะคะ ต้นคูณก็กำลังออกดอกที่บ้าน ก็เลยเห็นอากาศ วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ มีดอกไม้ มีต้นไม้ ดูแล้วมันสดชื่นก็อยากเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ สำหรับคนที่อยู่ในเมืองกรุงนะคะ จะเห็นแต่ตึกราบ้านช่องอาจจะไม่ได้เห็นธรรมชาติแบบนี้เหมือนที่พิมพ์อยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นดอกดาวเรืองนะคะ ที่พิมพ์ก็พยายามประคบประหงมมันนะคะ ให้มันโตมาได้ประมาณนี้ก็รดน้ำมาประมาณ2เดือนแล้วนะคะ เพื่อที่มันจะให้มันออกดอกนะคะ นี่เอามาเรียงไว้แล้วค่ะนี่พิมพ์ก็เอาดอกดาวเรืองมาเรียงไว้เลยนะคะ เพื่อว่าจะปลูกให้ไปถึงนู้นถึงประตูเลยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าสภาพอากาศมันร้อนนะคะ แล้วก็ ดินแบบว่าเป็นหินที่ถนนนะคะ มันจะ ขุดยากหน่อยนะคะ ก็เลยตั้งเรียงๆไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็พามาดู ดอกคูณเนาะ พามาดูดอกคูณ ดอกคูณก็แบบปีนี้เป็นปีที่ไม่ทำให้ผิดหวังอีกปีหนึ่งนะคะ การที่มีดอกคูณมีต้นคูณอยู่หน้าบ้านเนี่ยมันไม่ได้เกิดเองนะคะ พิมพ์กับแฟนของพิมพ์เนี่ยก็คือวางแผนไว้แล้วว่าจะต้องสร้างบ้านนะคะ ให้ห่างจากถนนสักประมาณ100เมตรนะคะ เพราะว่า บ้านติดถนนนะพิมพ์เคยอยู่แล้ว ก็คือว่ามันเสียงดังรถมันวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยอยากเว้นระยะ ไม่ให้มีเสียงเข้าไปในบ้านนะคะ ก็เลยสร้างบ้านห่างจากถนนเนี่ย ทำถนนเข้าไปในบ้านเลยนะคะ ก็ประมาณเกือบๆ100เมตรนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วตอนที่สร้างบ้านนะคะ ก็ประมาณ17ปีแล้วนะคะ 17ปีแล้วนะคะ เราก็เอาต้นคูณต้นเนี้ยนะคะ มาปลูกเรียงกันข้างๆสองข้างถนนนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้อนาคตก็คือจะเป็นต้นคูณที่อย่างที่เราเห็น ในวันนี้ค่ะ ก็คือเราได้วางแผนว่าเราจะต้องทำต้นคูณทั้งสองฝั่งถนนเนี่ยค่ะ ให้มันเป็นดอกสีเหลืองนะคะ ให้มันบานสะพรั่งนะคะ อันนี้คือเราคิดไว้ก่อนที่เราจะสร้างบ้านนะคะ แล้วผลตอบรับออกมาก็คือเราก็จะซื้อต้นสะเหลานะคะ สลับกับต้นคูณ สะเหลาแล้วก็ต้นคูณสลับกันอย่างนี้นะคะ ก็จะมีดอกสะเหลาที่ออกมาเป็นสีม่วงนะคะ คล้ายๆกับดอกซากุระนะคะ ก็ คิดว่าสวยดีก็เลยเอามาปลูกไว้นะคะ ก็คือ ได้ความร่มรื่นได้ความสดชื่นในบรรยากาศที่มันร้อนๆเนาะ เพราะว่า เดือนเมษายน เนี่ยเป็นเดือนที่ร้อนมาก แล้วก็เป็นเดือนที่ดอกคูณออกดอกสะพรั่ง คือสวนทางกับความร้อนเลยนะคะ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าผ่อนคลาย แล้วก็ลดความร้อนลงไปด้วยการที่เราเห็นดอกไม้ นะคะ ที่งดงามนะคะ แล้วก็ สำหรับบ้านหลังนี้ก็จะ มีสระน้ำนะคะ สระน้ำ3สระนะคะ สระขนาดประมาณ ครึ่งไร่นะคะ ครึ่งไร่ได้นะ ประมาณครึ่งไร่นะคะ ก็ทั้งสองฝั่งถนนนะคะ จะเป็นสระนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวบ้านนะคะ สำหรับบ้านก็ ต้องการสร้างให้มีความร่มรื่น เหมือนเราได้อยู่ในป่าดงดิบอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ก็คือเหมือนบ้านในป่าแบบประมาณว่ามีความสุขสดชื่น เหมือนกับบ้านของสโนไวท์ประมาณนั้นที่เราคิดว่าจะเต็มไปด้วยท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็ดอกไม้นะ อันนี้เราก็พยายาม ตัวพิมพ์เองก็พยายามที่จะปลูกดอกไม้ทุกชนิดนะ ปลูกดอกไม้ ที่จริงอยากจะให้บ้านเนี่ยเคยบอกกับแฟนไว้นะ ว่าอยากให้บ้านนะสวยเหมือนกฤษดาดอย กฤษดาดอยจะมีดอกไม้ทุกอย่างเลย แล้วก็เวลาถ่ายรูปออกมาสวยมากๆเลย ก็คือชอบแบบนั้น ก็พยายามสร้างเนาะ พยายามสร้าง แต่เนื่องจากว่า อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ชาวสวนแบบพิมพ์นี่ก็ต้องหลบแดดประจำเลยนะคะ ถ้าแดดมาก็หลบแล้วค่ะ เพราะว่ามันไม่ไหว มันร้อนจริงๆ แล้ว ก็ได้ชื่นชมตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้ชื่นชมเป็นดอกไม้ ดอกเฟื่องฟ้าบ้างนะคะ เป็นดอกคูณบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พยายามเพิ่มดอกไม้เข้ามาในบ้านนะ ก็จะตอนนี้กำลังคิดว่าจะปลูกดอกกุหลาบเนาะ ก็คือจะปลูกดอกกุหลาบรอบๆบ้านเลย เพราะตัวจริงๆแล้วพิมพ์เนี่ยเป็นคนที่ชอบดอกกุหลาบมาก ก็อยากจะปลูกดอกกุหลาบให้ทุกสีเลย แต่อยากจะได้เป็นดอกกุหลาบที่เป็นแบบ เป็นเครือน่ะ เป็นเถาน่ะ เป็นเถาวัลย์ที่พันไปตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ ขึ้นออกดอกมาสวยงามอะไรอย่างเงี้ย อยากจะได้เป็นดอกกุหลาบแบบนั้น ทำเป็นรั้วของสวนหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเงี้ย ตอนนี้ก็เลยเก็บภาพสวยๆ เก็บ ดอกไม้ป่าอย่างต้นสะเหลาเนี่ย อย่างต้นคูณเนี่ยมาให้เพื่อนๆดู ก็คงจะพอผ่อนคลายสายตาไปบ้างเนาะ แล้วก็ในส่วนที่ พิมพ์ <laughs> ร้องเพลงที่จะมาลงในช่องนี้นะ เพื่อนๆอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ทำไมพิมพ์ถึงร้องแบบเยอะจังเลยอะไรเงี้ย คือพิมพ์จะบอกเพื่อนๆเลยนะคะว่าพิมพ์เนี่ยอยู่บ้านเนาะ แล้วก็ พิมพ์น่ะอาศัยเวลาว่างเนี่ยร้องเพลงกับแอป WeSing Karaoke เนี่ย พิมพ์ร้องมาตั้งแต่ปี 2020 นะคะ 2021 ได้ คือพิมพ์ร้องเพลงที่แอป WeSing มาเนี่ย พิมพ์ร้องมาได้ก็ประมาณ เข้าสู่ปีที่ 4 แล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ใช่ว่าพิมพ์เพิ่งจะมาร้องนะคะ พิมพ์ก็เลยมีเพลงเยอะมากเลยประมาณ 2,000 กว่าเพลงนะคะ ที่ร้องไว้ในที่แอปนะคะ ก็จะเลือกเพลงแล้วก็ที่เป็น สไตล์ที่พิมพ์ชอบนะคะ ที่ร้องได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็อันไหนพอฟังได้พิมพ์ก็เอามาอัปโหลดให้เพื่อนๆฟังเนาะ ก็คือให้เพื่อนมีความสุขกับการฟังไปค่ะ และพิมพ์ก็มีความสุขกับการฟังตัวเองร้องเพลงและได้ร้องเพลง แล้วก็ได้อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ พิมพ์ก็อยากจะให้เพื่อนๆมีความสุข รักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็อย่าคิดมากนะคะ ให้ทุกคน มีกำลังใจในการต่อสู้นะคะ ไม่ว่า วันนี้จะเป็นยังไงก็ขอให้เราตั้งใจว่าวันนี้เราจะมีความสุขนะคะ ถ้าเราคิดว่าจะสุขทุกอย่างก็จะสุข พิมพ์คิดว่าทุกอย่างอยู่ที่ใจของเรานะคะ ถ้าใจเรากำหนดให้สุขเราก็สุขนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพิมพ์ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ